สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสียอดมงกุฎนะคะ ซึ่งบอนสียอดมงกุฎต้นเนี้ยเดิมทีเขาไม่ด่าง ซื้อมาแบบไม่ด่างนะคะ เอามาลุ้นจนเขาโตขนาดนี้ค่ะ ถึงได้มาเริ่มด่าง ตอนแรกคิดว่าจะไม่ด่างซะแล้ว นี่เลยค่ะ พอด่างแล้วก็มีใบหลอดใหม่ก็ใบเหลืองๆ บอนสียอดมงกุฎเนี่ยเขาก็เป็นบอนที่สูงใหญ่ แล้วก็ใบใหญ่มากนะคะ ซึ่งไม่ใช่ต้นเล็กๆอะไรอย่างนั้น เป็นต้นที่สูงใหญ่คล้ายๆกับ เอ่อ ศิลาหุ้มทองอะไรตระกูลนั้นนะคะ ตระกูลพริกกับเกลืออะไรอย่างนั้นนะคะ ซึ่งจะใบใหญ่ต้นใหญ่ ใบสวยมากนะคะ เป็นบอนใบไทย หูฉีกไม่ถึงสะดือนะคะเนี่ย เป็นบอนใบไทยนะคะ นี่ค่ะ ก้านยาวขนาดนี้ มีลูกเล็กๆแล้วด้วย ลูกเล็กนี่ก็ด่างเลย นี่ป้าสุตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ย เขาไม่ด่าง เนื่องจากช่วง เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย บอนสียอดมงกุฎถ้าด่างนะแพงมากๆ ก็เลยซื้อแบบลุ้นด่างมาว่า ดูซิว่าในวันข้างหน้าอาจจะด่างเนี่ยค่ะ ถูกหน่อย แต่ปรากฏว่าจนเนี่ยผ่านไปนานจนหัวเขาเนี่ยค่ะ แก่หัวใต้ดินน่ะแก่ ต้นนี้ได้ถูกตัดแล้วก็ยุบตัวลงไปหลายหนแล้วค่ะ ออกมาเขาก็เนี่ยค่ะ เริ่มหัวแก่ๆเขาก็เริ่มจะด่างเป็นฮับฮาบได้ ซึ่งคนไหนที่ซื้อยอดมงกุฎมาแล้วไม่ด่างก็นะคะ ลองรอเขาอีกนิดนึง เพราะไหนๆเราก็ซื้อมาแล้ว ก็โอ้ยสั่นใหญ่เลยเอา <laughs> ไม่ใช่ผีเข้านะคะเนี่ย ลมพัดค่ะ <laughs> ป้าสุไม่ได้ไปเขย่าเขานะคะเนี่ย <laughs> ใบนี้เหลืองเลยค่ะ เนี่ยเขาลุ้นไปลุ้นมาเริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมคะเนี่ย สวยเลยค่ะ ก็ยอดมงกุฎก็เป็นบอนเทพที่คนตามหากันเยอะ เพราะใบเขาสวยมากเนี่ยค่ะ มีความสวยหลากหลาย สีเขาไม่ซ้ำกัน ใบใหญ่ด้วย โอ้โห ถ้าจะบอกว่ากระดูกเส้นร่างแหนี่บอกไม่ถูกเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละใบเขาไม่เหมือนกัน แต่เป็นบอนใบยาวมากๆนะคะ แต่แข็งแรงค่ะ ต้นเขาจะสูงเขาก็แข็งแรง นี่เลย ใบนี้ก็ไม่ด่างเลย นี่เลยค่ะ ซึ่งตอนแรกๆ ป้าสุก็คิดว่าคงไม่ด่างแล้วล่ะ เพราะว่าบอนสายลุ้นเนี่ยบางทีด่างยาก ซื้อมาลุ้นเนี่ยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดี